แบตเตอรี่นะครับที่ใช้กับรถจักรยานยนต์นะครับเราทำมารองรับตั้งแต่ในกลุ่ม ซี ซี น้อยๆเลย รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นเรียกว่า Big Bike แบตเตอรี่ของ Yuasa นะครับที่เป็นแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์นะครับทุกตัวเนี่ยครับเป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพดีสูงสุดในในกลุ่มของแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ maintenance free หรือว่า เอ็ม เอฟ และในกลุ่มของแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เองนะครับเรามีอยู่สอง grouping ใหญ่ๆ กลุ่มแรกนะครับจะเป็นแบตเตอรี่ในซีรีส์ YTZ จะเป็นแบตเตอรี่ชนิด เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่พร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ต้องมายุ่งอะไรคุณซื้อมาคุณเอาใส่รถคุณใช้งานได้เลย กับอีกกลุ่มนึงนะครับเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม เหมือนกันชนิดแบบแยกน้ำกรดมา กลุ่มพวกนี้นะครับจะขึ้นต้นด้วย YTX YT และตามด้วยรหัสต่างๆ ซึ่งพวกนี้นะครับจะต้องทำการเติมน้ำกรด แต่ว่าตัวน้ำกรดเนี่ยเรามีแยกมาในตัวผลิตภัณฑ์ให้แล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับที่ใช้กับรถจักรยานยนต์นะครับเราทำมารองรับตั้งแต่ในกลุ่ม ซี ซี น้อยๆ เลย รวมไปถึงกลุ่มที่เป็นเรียกว่า Big Bike เลย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ซี ซี อะไรพวกนั้นเลยครับเรามีแบตเตอรี่ในทุก segment นะครับสำหรับรองรับรถจักรยานยนต์อยู่แล้วครับ